ส่องผลงานคู่แข่งตบสาวไทย U สิบแปด จีนคาซัคสถานรอบ สอง เจอไทย ศึกชิงแชมป์เอเชีย AVC สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สิบห้า สนามราชบุรีประเทศไทย การแข่งขันประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างทีมชาติจีนอยู่ในชุดสีแดงและคาซัคสถานอยู่ในชุดสีเขียว ทั้งสองทีม ทั้งทีมชาติจีนและคาซัคสถานมีรูปร่างที่สูงโปร่งพอๆกัน เริ่มต้นการแข่งขันเซตที่ หนึ่ง เปรียบเทียบกันแล้ว ทีมชาติจีน เสิร์ฟได้ดี เสิร์ฟได้เอส รับเหนียว ตบแน่น บล็อกสูง มีทักษะที่ดีกว่า โดยเฉพาะหวังเซี่ยวหมิงซึ่งเป็นกัปตันทีม จีนชนะไปด้วยสกอร์ที่ขาดลอย สาม ต่อ ศูนย์ ยี่สิบห้า เก้า ยี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบห้า สิบหก ตบสาวไทยจะเจอกับคาซัคสถานในวันที่ ยี่สิบ และเจอกับจีนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ดูฟอร์มการเล่นแล้ว ชาติที่เล่นได้ดีคือจีน ญี่ปุ่น ไทเป และทีมชาติไทย